เออพระอาจารย์ครับหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนี่ท่านมาปลุกมางานพระอาจารย์ไสวได้ยังไงครับอาจารย์
ก็มาเป็นคนเป็นนิมนต์เองตอนนั้น นิมนต์มาปลุกเสกพระกิ่งปรมาภรณ์พุทธปัญญาของธนาคารศรีนคร รุ่นสองปีสามศูนย์
อาจารย์ไปนิมนต์ท่านเองเลยนะฮะ
ใช่
โอ้โห
อาจารย์ไหวท่านสั่งให้เป็นนิมนต์ ที่อาตมาไปเองว่าท่านสั่งให้ไปนิมนต์ท่านคัดคัดคัดอาจารย์แล้วให้เป็นนิมนต์
อาจารย์ฮะอันนี้สายเหนียวเหรอครับอาจารย์
ใช่ว่าปอมเหนียวเหนียวจริงๆฮะ
เหนียวจริงๆ อาจารย์คุยท่านท่านคุยแบบไหนครับอาจารย์
เพราะเขาดีน่ารักท่านไม่มีอะไรฮะท่านน่ารัก
โอ้โห
ท่านไม่มีท่านไม่ดุอะไรหรอก
ครับมีเห็นเห็นคนบอกว่าท่านดุมาก
ดุแต่ว่าถ้าถ้าไม่ถูกก็ท่านดุแต่ว่ามาไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นดุละมา
ใช่ไหมฮะอาจารย์อาจารย์นิมนต์ท่านหลายครั้งไหมครับอาจารย์
คือคือไปก็ไปของท่านแล้วท่านไม่ไม่ได้นั่น
ยุคปลายเหรอฮะ
ไปแล้วฮะ
โอ้โห
ท่านก็เริ่มไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ละ
ครับอาจารย์
ก็นิมนต์ฮะแต่ว่าท่านมาบ้างไม่มาบ้างไงท่านก็คือถ้าไม่ไหวท่านก็ไม่มา
อืมท่านไม่ได้ส่งใครมาใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ไม่มีเพราะผมจะไม่มีส่งใคร
ไม่มีส่งใคร
ฮะ
แล้วเวลาท่านนั่งนั่งนานไหมอาจารย์ฮะ
ก็นาน
นานใช่ไหมอาจารย์
นาน
อาจารย์พระเกจิที่นั่งนานๆอาจารย์เห็นเห็นรูปใดบ้างครับพระองค์ใดบ้างฮะ
หลวงพ่อมหาบุญก็นาน
ยุคนั้น นานนี้หลายชั่วโมงไหมอาจารย์
เพราะท่านนั่งไม่กระดิกหลวงปู่โต๊ะที่สามชั่วโมงแน่นอนไม่ไม่ลุก
อันนี้เรื่องจริงเหรอครับอาจารย์
เรื่องจริงฮะถ้าถ้าขยับก็คือลุกเลย
อู้ โอ้โห
แล้วเรื่องปัจจัยถวายไม่ถวายท่านไม่ได้ใส่ใจ
ครับอาจารย์ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะฮะ
ใช่ใช่
อาจารย์ฮะตัวเวลาท่านนั่งตัวตรงเลยเหรอครับอาจารย์
ตัวตรง
ท่านจะไม่ไม่ไม่ค่อมเลยเหรอครับอาจารย์ฮะ
ไม่ค่อม
โอ้โห
หลวงปู่โต๊ะเคยถามเคยคุยกับท่านท่านบอกว่า ท่านท่านไม่ได้เสกทั้งหมดแต่ท่านเอาตัวรอดซะเยอะ
โอ้แน่นอนครับอาจารย์
คือคือท่านนั่งกรรมฐานซะมากกว่าจะนั่งสมาธิจะนั่งปลุกเสกของบอกว่าเสกของแป๊บเดียว
ครับอาจารย์ โอ้
ที่เหลือเอาตัวรอดบอกงี้
ครับผม
เคยคุยกับท่านนะสมัยที่มันเด็กๆอยู่นะ
โอ้ อาจารย์ท่านหลวงปู่โตนี่คือท่านที่ไปนั่งนี่นั่งภาวนากรรมฐานเหรอฮะเนี่ย
ใช่
โอ้โห
ท่านบอกที่เหลือถ้าเอาตัวรอดบอกงี้
ครับผม อาจารย์อันนี้คุยกับท่านตัวต่อตัวใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
ใช่ใช่
โอ้โหอาจารย์สุดยอดเลยครับอาจารย์ครับ